ประมาณหกเซนนะคะ แล้วที่เหลือก็วัดจากเส้นนี้เป็นเส้นแรกขีดเส้น แล้วก็วัดลงมาสามเซนสามเซนสองช่องนะคะแล้วก็จากเส้นนี้วัดหน้ายาวหน้ายาวของชิ้นหน้าออกมานะคะแล้วก็มาแบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งส่วนยาวหลังเดี๋ยวเราจะไปเพิ่มที่ pattern นะคะ ชิ้นหลังมันจะยาวกว่าชิ้นหน้าอยู่แล้วนะคะแต่ว่าสัดส่วนตรงนี้เราจะต้องให้มันเท่าชิ้นหน้าเพื่อตอนประกอบรักแร้อะไรมันจะได้ตรงกันประกอบเอวอะไรมันจะได้ตรงกัน เข้าใจตามนี้นะคะ คราวนี้ริมกระดาษ ด้านนี้ให้ลดเข้ามาหนึ่งเซน นะคะหนึ่งเซน ก็ขีดที่นี่ขึ้นมาจากเอวลงไปนะคะ แล้วตรงขึ้นมาประมาณนี้ จากนั้นก็ขีดฉีดก็อันนี้นะคะสามเซนแรกนี้ จากมุมนี้วัดมาหกเซนก่อน เป็นกรอบสี่เหลี่ยมที่เราจะไปสร้าง pattern ต่อไปนะคะ จากมุมนี้ขึ้นไป หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ จากเส้นนี้นะคะ ไหล่หารสองอยู่ตรงนี้ นะคะไหล่หารสองอยู่ตรงนี้ ของชิ้นหน้าเขาก็อยู่เส้นเดียวกันทีนี้ตัวนี้จะพิเศษ เราจะต้องยกขึ้นมาอีก หนึ่งเซนครึ่งนะคะ ยกขึ้นมาจากที่นี่หนึ่งเซนครึ่งช่องนี้นะคะ หนึ่งจุดห้า เขาก็จะมาอยู่ตำแหน่งนี้แล้วเราก็ขีดมาที่นี่นะคะอ่าอันนี้เป็นไหล่ของชิ้นหลังได้แล้วนะ คราวนี้ บ่าหลัง บ่าหลังตรงนี้นะคะบ่าหลังหารสองอยู่ที่นี่ให้วัดที่เส้นใหม่นี้นะคะ อยู่ที่นี่ แล้วก็ ขีดเส้นตรงนี้มาก่อนนะคะ อ่าพอได้อย่างนี้แล้วอ่ารอบอกหารบวกสิบหารสี่วัดจากเส้นใหม่นี้มานะคะอยู่ที่นี่ อันนี้ครูตัดไซส์ของครูเลยเพื่อเดี๋ยวตอนเสร็จจะได้ใส่ให้ดู สะโพก รอบอกเท่าไหร่ อ่าเอาเท่ากันนะคะตัวนี้หา หารแล้วได้ยี่สิบเจ็ดอันข้างล่างก็เอายี่สิบเจ็ดเท่ากัน นะคะแล้วก็ขีดเฉียงมาที่นี่นะคะเพราะว่าตรงนี้เราโค้งออกมาตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นเส้นตรงไม่เป็นไรตามวัด แล้ววัดเข้าไปสองเซนนะคะที่เอวเส้นนี้คือเส้นเอววัดเข้าไปสองเซนเอาไม้นะคะไม้ตรงที่ยี่สิบห้ากับสามสิบแบ่งครึ่ง มันจะได้มุมที่สวยพอดีนะคะ อ่าแล้วก็ตรงนี้นะคะโค้งขึ้นมาเห็นไหมพอได้ที่นี่แล้ว เราจะทำเกล็ดตรงนี้นะคะเกล็ดตรงนี้แบ่งครึ่ง นี่แบ่งครึ่งพับสายวัดมาก็ได้นะคะ แบ่งครึ่งมา อยู่ที่นี่ จากนั้นขีดเส้นตรง ขีดเส้นตั้งฉากขึ้นไปนะคะขีดเส้นตั้งฉากขึ้นไป อพอได้ตรงนี้แล้วที่นี่ไปข้างละเซนนะคะ เราไม่เอา อ่า พอได้ที่นี่แล้วตรงนี้ก็ขึ้นไปสี่เซน โดยประมาณนะคะนี่ให้มันเลยเส้นอกนี้ขึ้นไป ขีดมาที่นี่อ่าพอได้ตรงนี้แล้ว โค้งนะคะโค้งตรงนี้ โค้งรักแร้ มาที่นี่แต่ตรงนี้มันจะพองเราจะต้องทำให้ตรงนี้หายพอง โดย นักเรียนเอาหางลงนะคะวางวางให้มาอยู่ที่นี่ แล้วก็โค้งมาขึ้นไปหนึ่งเซนนะคะเพื่อความสวยงามแล้วก็อีกเส้นหนึ่ง ตรงนี้นะคะเอาอีตรงนี้ให้มันชิด นี่เห็นไหมคะ เขาก็จะเกิดอาการตรงนี้เป็นเกล็ดเห็นไหมคะ ทีนี้มันโค้งไปนักเรียน จับให้เขาเนียนลงมาหน่อย ให้เขาโค้งต่ำลงมาอีกนิดนึงประมาณนี้ทีนี้ตรงนี้เนี่ยให้เลยออกไปหน่อยแถมไปอีกหนึ่งเซนนะคะเพื่อที่ตอนประกอบมันจะได้พอดีไม่งั้นมันจะหดเข้าไปด้านในนะคะถ้านักเรียนที่มีประสบการณ์ในการเย็บเราจะรู้นะคะนี่ พอเราเย็บปุ๊บเส้นนี้กับเส้นนี้มันจะพอดีกันเปี้ยเลยนะถ้านักเรียนแถมไว้ล่วงหน้านะหน้าเห็นไหม ชิ้นหน้าเราก็ไปวางที่มุมนี้ดูว่ามันห่าง มันอยู่ตรงไหนอ่าอยู่ตรงนี้อ่าคราวนี้เช็คไหล่มาด้วยไหล่อ่าให้มันตรงกันอ่าตรงกันแปลว่าใช้ได้เลยนะคะ พอได้อย่างนี้แล้วคอ เราก็โค้งไปที่นี่นะคะ เส้นแรกนี้นะคะเส้นสามเส้นแรก นี่จากนั้นก็วัดที่นี่ไว้ว่าเท่าไหร่นะคะเป็นคอเสื้อ เป็นคอด้านหลัง ไม่งั้น เดี๋ยวนะตรงนี้ก็แต่งใหม่ถ้ามันแอนมากแต่งใหม่นะคะแต่งใหม่ให้มัน สวยงามเราไม่ให้มันโค้งมากเราให้มันค่อยๆหายมาในนี้อ่าพอได้อย่างนี้แล้ว วัดคอเสื้อว่าเท่าไหร่นะคะ สิบเซนนักเรียนก็เขียนไว้ว่าคอหลังสิบเซนนะคะอ่า มาทำต่อนะคะคราวนี้พอเราได้ตัวเลขตรงคอหลังแล้วเราก็มาเตรียมทำปกนะคะ โดย ต้องปิดเกล็ดคอก่อนนะคะมันกว้างถ้าไม่ปิดนี่มาแถวนี้มันจะอ้าแล้วเวลาพับปกออกไปมันจะไม่สวยนะคะ อ่าตำแหน่งที่ปิดก็คือปลายเกล็ดที่นี่ขีดมานี่เลยค่ะตรงไหนก็ได้ขีดมาเลย หนึ่งจุดเดี๋ยวนะ อ่าสองเซนนะคะสองเซนปิดเข้าหากัน นะคะช่องมันสองเซนก็ปิด แล้วก็ปิดเกล็ดที่นี่นะคะจากนั้นเราก็มาดู ตรงนี้เดี๋ยวตรงชายนี้เราอาจจะใช้เป็นตรงก็ได้ถ้าเกิดนักเรียนไม่อยากให้แยกออกไปอย่างนั้นก็ขีดเส้นตรงตรงนี้แล้วตรงนี้ก็เติมมานะคะเดี๋ยวตัวนี้เราไม่ทำแหวกตรงนี้ดีกว่าทำตรงเลยจะได้เหมือนในแบบที่ ที่โชว์ให้ดูนะคะจากนั้นเราก็ขีดเส้นคอใหม่นะคะขีดเส้นคอใหม่ให้สวยงาม ขีดให้ตรงขึ้นไป จากนั้นเราก็ไปหากระดาษมาอีกแผ่นหนึ่งเพื่อจะต่อ เตรียมไว้ทำปกนะคะก็ขีดเส้นนี้ตรงขึ้นไปนะคะ อันนี้คือเส้นที่เราจะทำตั้งคอคราวนี้พับที่เส้นนี้นะคะ พับที่เส้นใหม่นี้ พับที่เส้นใหม่นี้ เพื่อให้ได้ จุดที่เราจะตั้งคอขึ้นไปอ่าพอได้อย่างนี้แล้วนะคะกำหนดเส้นปกอ่าตรงนี้ระดับบ่านะคะบ่า แล้วก็มุมมุมนี้มุมที่เราหารสองได้แล้วอยู่ที่นี่เราจะได้รู้ว่าบ่าอยู่ที่นี่ขีดเส้นยาวมาก่อนนะคะ จากนั้น ที่นี่วัดเข้ามาสี่เซนนะคะ ให้ห่างจาก ระดับบ่าหารสองนี้เข้ามาสี่เซน ขีดเส้นตั้งฉากตรงนี้นะคะอ่าพอได้ที่นี่แล้ว เราเอาลงจากมุมนี้สองเซนนะคะ เอาไม้โค้งโค้งไปเลยอ่าอันนี้เป็น อกล่างนะคะ แล้วเอาที่นี่เข้ามา สี่เซนนะคะ ตรงนี้สี่เซน ตรงนี้สามเซนครึ่งขีดไปอย่างนี้นะคะนี่เราก็จะได้อันนี้คือปกล่าง ขีดเฉียงมานะคะที่เหลือนี่เป็นปกบนนะคะเขาก็จะไปทางนี้คราวนี้เราก็ มุมคออยู่ตรงไหนหาอ่ะอยู่ที่นี่จากมุมคอนี่วัดขึ้นไปเท่ากับคอหลังเมื่อกี้เราสร้างคอหลังได้ สิบเซนก็วัดขึ้นไปสิบเซนนะคะ สิบเซนขีดเส้นตั้งฉากขึ้นไปนะคะ วัดไปเลยเจ็ดเซนความกว้างของคอ เจ็ดเซนขีดเส้นไว้ แล้ว ตำแหน่งนี้ก็โค้งไปที่นี่เห็นไหมคะเราก็ได้ปกบน แต่ปกบนยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวต้องแยกออกมาเพื่อไปแยกให้เขาตั้งตรงนี้ก็แบ่งครึ่งตั้งฉากตั้งฉากแล้วก็แบ่งตรงนี้ให้เป็นสามช่องเท่ากัน นะคะแบ่งไว้อย่างนี้นะคะ คราวนี้ เราคลี่ออกมาเห็นไหมคะ คลี่ออกมาก็จะหน้าตาแบบนี้นะ คลี่ออกมา ทีนี้ตำแหน่งนี้มันก็จะไปอยู่เส้นคอเดิมนะคะ จะไปอยู่เส้นคอเดิมที่เราสร้างตอนแรกเส้นคอเดิมคอจริงๆน่ะ เส้นคอจริงๆก็มาต่อเส้นพวกนี้ให้มันถึงกันนะคะอันนี้คือคอจริงเดี๋ยวเราอันนี้คือทั้งหมดของคอด้านหลังนะคะ ทั้งหมดเลยขีดเส้นตั้งฉากมาใหม่ทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราแยกแล้วเราค่อยแต่งปกใหม่นะคะ จากนั้นตรงนี้ แปะสกอตเทปให้มันแน่นๆก่อน อ่าตรงนี้เราตัดแยกออกมานะคะตัดแยกออกมา อ่านักเรียนจะเห็นว่ามันใหญ่ๆไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะต้องมาแต่งใหม่นะคะ อ่าอันนี้คือปกของ ปกล่างนะคะปกล่าง ไว้ที่นี่ก่อนพักไว้ก่อน อันนี้ปกบนเราจะตัดที่เส้นนี้นะคะ เส้นที่เป็นคอจริงๆนี่นะ ตัดเส้นที่เป็นคอจริงๆตรงนี้รอยที่เขาเชื่อมกัน เตรียมแยกออกมาไว้ก่อนนะคะ จะได้มองเห็น ที่นี่นะคะเมื่อกี้นี้ เส้นอันนี้คือเส้นที่จะใช้นะ เส้นที่เราเกยออกมาอันนี้ไม่ใช่นะก็เพราะฉะนั้นปกมันก็จะไปอย่างนี้ นักเรียนก็ตัดส่วนที่จะใช้จริงๆออกมาเลย คือตรงนี้นะคะนี่อันนี้เราทิ้งไม่ใช้ เดี๋ยวตอนทำสาบอะไรเสร็จแล้วปกเขาก็จะดันให้พวกนี้ พลิกโค้งไปตามรูปคอเองนะคะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้จะพาแยกปกหลังก่อน แล้วก็จะกิ้งสาบ ทำขอบให้ดูนะคะ อ่าพอได้ตรงนี้แล้วตรงนี้ ที่ครูให้เผื่อที่นี่ไปน่ะ เจ็ดเซนมันเยอะไปเราเพราะว่าเจ็ดเซนนี้มันจะรวมทั้งหมด ตรงนี้ด้วยนะคะก็ลดลงมาเดี๋ยวนะ เอาแปดเซนได้นะคะเอาเจ็ดถึงแปดเซนแต่ตัวนี้เอาแปดเซนโค้งใหม่นะคะนี่หน้าตาปกก็จะเป็นแบบนี้ ตัด นี่อย่างนี้นะคะ จากนั้นคือแปดเซนนี้รวมรวมหมดเลย จากเส้นนี้นะคะมาที่นี่แปดเซน เจ็ดเซนต่ำไปเอาแปดเซนนะคะ ทีนี้ตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้อ่า แล้วก็แยกออกไปอย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะเอากระดาษมาซ้อนแต่แยกให้ดูให้เขาห่างกันอย่างนี้ช่องละเซนละเซนอย่างนี้นะคะ แบบนี้นะอ่า เห็นไหมเอ่ยนี่อย่างนี้นะคะ นี่ก็จะหน้าตาแบบนี้ นี่ เดี๋ยวเราตอนเย็บเราก็จะมาเย็บประกอบกันที่นี่นะคะพอเราเย็บประกอบกันที่นี่เขาก็จะขึ้นไปข้างบนอย่างนี้เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะตรงนี้ก็จะเป็นแนวที่จะตั้งเห็นไหมเส้นนี้ นี่เป็นแนวที่จะตั้งขึ้นไปเห็นไหมคะปกเราก็จะไม่ใช่ปกแบนแต่แต่มันจะตั้งขึ้นไปอย่างนี้นะคะแล้วส่วนนี้เดี๋ยวเราจะทำขอบตอนเย็บนะคะตอนนี้ยังทำไม่ได้ต้องทำตอนเย็บนักเรียนเอาโครงสร้างมันออกมาก่อนนะคะอ่าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะคะ สวัสดีค่ะ